สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับพวกเราสองคนค่ะ นุชนุสรัตน์ทรัพย์กุญชรค่ะ
เบนซ์สุภาวดีอินตาค่ะ เราสองคนนะคะมาจากเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะน้องนุช
ตลาดเกษตรกรค่ะที่ศาลากลางนะคะ วันนี้นะคะก็เราจะพาทุกท่านมาชมตลาดเกษตรกรกันนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ร้านแรก
ในร้านแรกนะคะจะเป็น
อันนี้ชื่อร้านว่าพี่ประสิทธิ์แคบหมูนะคะ
แคบหมู ใช่ค่ะโอเคก็คือมีแคบหมูถุงใหญ่มากเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะพี่ประสิทธิ์สวัสดีค่ะ ก็คือแคบหมูนะคะ ถุงใหญ่มาก แล้วก็มีถุงเล็กด้วยนะคะ อันนี้
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของตลาดเกษตรกรนะคะ ก็คือคึกคืนมากเหมือนเดิมวันนี้คึกคืนจริงๆ อยากให้ทุกท่านรีบมา
ร้านที่สองนะคะเป็นกัญญากรนะคะ ขนมไทยก็คือมีขนมตามนี้เลยนะคะ ขนมชั้น น่าทานมากๆเลยค่ะ
น่าทานมากๆเลยก็คือ โอ้โห ร้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะนิกินคอร์เนอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ร้านดังของเราค่ะ
ฟาร์มครับและเปิดฟาร์มศูนย์ราชการฟาร์มครับ
อือหือ
ด้านหลังมีตรวจสารนะครับด้านหลังมีตรวจสาร
อ๋อ เห็นว่าด้านหลังนะคะ มีตรวจสารพิษตกค้างด้วย คือยังไง
คือเราจะเก็บตัวอย่างของผักของแต่ละร้านนะครับ แล้วก็มาตรวจสารตกค้าง ถ้าเกิดว่าร้านไหนมีสารตกค้างอยู่นะครับ เราก็จะตัดสิทธิ์การในการขายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นตลาดที่นี่ที่เดียวนะครับ ในจังหวัดลพบุรีที่จะมีการตรวจสาร
ก็คือมั่นใจได้เลยนะคะว่ามาตลาดเกษตรกรเนี่ยจะได้ของสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอน เพราะว่าเขามีตรวจสารพิษตกค้างด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นเหมือนไฮไลท์ของตลาดเรานะคะ ก็คือเป็นจุดตรวจสารพิษนะคะ ซึ่งเราจะเก็บตัวอย่างผักนะคะ จากร้านค้าต่างๆนะคะ เพื่อมาตรวจนะคะ ถ้าเกิดร้านไหนมีสารปนเปื้อนนะคะ ก็จะไม่ได้ขายนะคะ
ก็คือมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะเบนว่าตลาดเนี่ยจะมีแต่สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยกับสุขภาพของทุกท่านแน่นอน
ซึ่งคนตรวจสารเนี่ยก็ได้ผ่านการอบรมมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างดีด้วยนะครับ โดยสมาชิกตลาดเกษตรเนี่ยเป็น เป็นผู้ตรวจกันเองนะครับ แล้วก็รับรองกันเองนะครับ ซึ่งผลตรวจเนี่ยจะสามารถการันตีแต่ละร้านได้เลยครับ
โอเคเป็นมาตรการที่ดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นที่เดียว ด้วยนะที่มีการตรวจสารพิษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือวันนี้ร้านเนี่ยเยอะมากเลย คือร้านแบบดูแบบ
ใช่แล้ว
เยอะกว่าปกติ
อันนี้
อยากให้ทุกท่านรีบรีบรีบๆมากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังคึกคืนเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวหมากนะคะคุณยายกิ่งมีแนะนำไหมคะ
ค่ะ เข้ามาคุณยายกิ่งค่ะ จากอำเภอท่าวุ้งค่ะ
ค่ะมีลูกเพจถามมานะคะว่าจัดขึ้นกี่วันตลาดเกษตรกรนะคะ จะจัดทุกวันศุกร์นะคะ เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยค่ะ ก็รีบๆมาเช้าๆเลยนะคะ เพราะว่าตลาดกำลังคึกคืนเลย
อันนี้เป็นสวนผู้กองทินนะคะวันนี้มีอะไร
วันนี้มีสะเดามัน แล้วผักเชียงดา กุ้ยช่าย <laughs> กุ้ยช่ายแล้วก็จิงจูช่ายครับ มาจากพัฒนานิคมครับ
อ๋อมาจากพัฒนานิคมนะคะ
มาจากพัฒนานิคม ก็คือ
มาดูกันได้นะคะผักปลอดสารพิษ
ใช่เราจะเห็นได้ว่า ผักเนี่ยสดสะอาดแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
ถุงใหญ่มากที่สำคัญเลยคือถุงใหญ่มาก
คุณแม่ขายอะไรคะ
สลัดค่ะผักสลัดไร้สารพิษค่ะ แล้วก็มี ขึ้นช่ายมะนาวไร้เมล็ดค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวน มะเขือพวงค่ะ อันนี้ก็ของ
อ๋อมีทั้งอาหารแปรรูปนะคะแล้วก็มีผักสดด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนลองมาชมกันดูนะคะ ไปค่ะ
มาค่ะต่อค่ะโอ้โห ก็คือ ลูกค้ามากันเพียบเลยนะคะโหวันนี้
อันนี้ก็เป็นร้านน้ำผลไม้นะคะมาเบอร์รี่นะคะ
สวนเลยมะพร้าวสดๆจากสวนค่ะ
มาดูด้านนี้กันบ้างค่ะพี่เบนซ์ปลาทูตัวใหญ่มาก เหมือนเดิมปลาทูตัวใหญ่มากทุกวัน
มีทั้งปลาทูทอดแล้วด้วยปลา
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มีปลาแช่น้ำปลานะคะ เป็นปลามันนะคะ ตัวละ70 บาท 70 บาท อันนี้ได้โอท็อปนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาทูนึ่งไซส์ใหญ่นะคะ นึ่งเองนะคะ นึ่งเองทำเองค่ะ
คือนึ่งเองทำเอง ขอบคุณค่ะน่าสนใจมากคือตัวใหญ่มาก
น่าสนใจมากๆเลย
ตอนนี้นะคะ
อันนี้ก็กำลังเริ่มจับจ่ายใช้สอยกันเลยนะคะ
ลูกค้าก็เริ่มเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ
ผักสดนะคะมีต้นไม้ด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรคะน้องนุช
อันนี้จะเป็นกระท่อมก้านแดงชุมพร
ไปค่ะ
เรามาดูกันต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ไร่สวน
ไร่สงวนเสริมสวนเติมทรัพย์
ไร่สงวนสวน ทรัพย์ค่ะ
มีเมี่ยงคำค่ะแนะนำแม่ค่ะเมี่ยงคำของดีโคกเจริญค่ะ
ของดีโคกเจริญค่ะเมี่ยงคำ
ค่ะแล้วก็ฝรั่งไร้สารหวานกรอบค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้กิโลละ30 บาทค่ะ
กิโลละ 30 บาท
เมี่ยงคำอยู่ที่ชุดละ40 บาทค่ะ
เมี่ยงคำชุดละ40 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะอร่อยค่ะรับประกันอร่อยค่ะ
อร่อยต้องลองแล้วค่ะต้องมาลองแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มาดูกันด้านนี้กันบ้าง
นี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ขายอะไรคะคุณป้า
ขายผึ้งป่าจ้ะผึ้งป่า ปลาป่นปลาย่างแล้วก็ผักหวานป่านะจ๊ะผักหวานป่าของเราปลอดภัย100%
พึ่งป่า
ผึ้งป่าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ของแท้100%
รับรองได้เลยนะคะว่ามาตลาดนี้ ต้องได้ของดีปลอดภัยคุณภาพแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ขายอะไรคะ
ขายสมุนไพรดาวอินคาค่ะ มีน้ำมันดาวอินคานะคะ แล้วก็จะมีเปลือกดาวอินคา แล้วก็ชาดาวอินคานะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ขายดีของจังหวัดลพบุรี มีทั้งบิ๊กซี1แล้วก็บิ๊กซี2ค่ะ
อืม
เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันในเส้นเลือด
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ต่อไป สวัสดีค่ะ
ผงสมุนไพรค่ะขิงผงสมุนไพรป้าอุ่นเรือนค่ะ
แบบว่าชงดื่มใช่ไหมคะ อืม อ๋อ อืม ก็คือเป็นเครื่องดื่ม
อะไรนะคะอะไรนะ
ที่บ้านค่ะไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องจักรอะไรเลย
เป็นสินค้าโฮมเมด
เป็นสินค้าครอบครัวค่ะธุรกิจครอบครัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
แต่เราก็ทำปีหนึ่งเยอะปีหนึ่ง 4,000-5,000 โลอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ถุงเท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้ถุงละ200ค่ะ
ถุงละ200 อ๋อมีราคา
ช่วงนี้โปรก็3ถุง550ค่ะ
อ๋อ
แบบมีซอง ชงแล้วก็อีกแบบหนึ่งคืออันนี้จะตักชงจะมีเนื้อขิงกินเนื้อขิงได้ด้วยค่ะแบบเนี้ย แบบนี้กินเนื้อขิงได้ด้วยใครที่จะกินเนื้อขิงก็กินแบบนี้ถ้าใครไม่กินเนื้อขิงก็จะเป็นซองชง
อืม อืม อันนี้ก็
เหมาะกันทุกเพศทุกวัยนะคะกินมันแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้เลือดหนืดเลือดข้นอะไรนี่กินแล้วละลายอะไรพวกกรดไหลย้อนพวกอะไรนี่แก้ได้หมดค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพนะคะ
ผิวพรรณดีค่ะ สุขภาพค่ะ ก็ ชื่อขิงผงสมุนไพรป้าอุ่นเรือนนะคะ อยู่ลพบุรี สินค้าโอท็อปของลพบุรีก็ติดต่อที่เพจขิงผงสมุนไพรป้าอุ่นเรือน
อืม
0851348129 ค่ะ
ค่ะ
ออนไลน์ด้วยนะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ
ก็คือส่งทั่วประเทศด้วยไงขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่นะคะ
ด้านนี้สำหรับใครที่เดินเหนื่อยๆนะคะ ก็มีนมเหนียวสไตล์ญี่ปุ่น เครื่องดื่มชากาแฟนะคะ ให้เราได้ พักดื่มแล้วก็ไปช็อปกันต่อด้วยนะคะด้านนั้นเป็นอะไรคะพี่เบนซ์
ค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือกระเป๋าทำจากอะไรคะคุณพี่ เป็นกระเป๋าเศษผ้านะคะ ทุกคน เศษผ้าทำได้อย่างนี้เลยนะคะ น่าสนใจมาก
นี่มีกระเป๋าสตางค์ด้วย
มีหลายแบบเลยค่ะ
มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ
แบบใบเล็กๆก็มีนะคะ
เป็นความ create มาก น่ารักมาก
ใช่ อันนี้เป็นที่ใส่กุญแจรถกุญแจบ้านนะคะ คือทำจากเศษผ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ โอ้โห น่าสนใจมาก นี่นะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่
อ๋อของขวัญปีใหม่
อันนี้ก็
มีถุงให้ด้วยน่ารักมาก
มีถุงใส่ให้ด้วยเป็นของฝากก็ได้
เห็นเขียนว่า ธงชัยโอท็อปกระเป๋าผ้าภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม
โอเค ขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตอนนี้บรรยากาศยังคึกคื้นเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ มาค่ะ สวัสดีปีใหม่
มาต่อกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ
มาจากอำเภอท่าหลวงค่ะ ค่ะ วันนี้มีต้นหอมนะคะมะเขือแล้วก็มะขามเปียกค่ะ แล้วก็ต้นกระท่อมนะคะคะน้าเคลด้วยค่ะ จ้ะ
คะน้าเคลก็มาเป็นต้นนี้เลยนะคะ
ตอนนี้คนกำลังเลือกซื้อกันอยู่ ต่อไปร้านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีผักปลอดภัยผักอินทรีย์จากตำบลบางคูนะคะ มีทั้งสลัด มีทั้งสลัด มีทั้งงานจักสานมีทั้งการแปรรูปค่ะ ขนมค่ะ ค่ะมี นี่ถุง35 บาทค่ะ35 บาท มีผักกูดด้วยผักกูด20ค่ะ
ผักกูดนะคะ
ผักกูด 20ค่ะ ทำเองค่ะ เนี่ยค่ะคนทำ
เป็นขนมโฮมเมด
เป็นขนม homemade ค่ะทำเองหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเลย 25 บาทค่ะ ใช่ เอ่อมีอยู่ค่ะ ก็คือตามหน้าร้านเลยก็คือเป็นชื่อเพจมามูลเบเกอรี่โฮมเมดค่ะ
นี่เลย
เป็นร้านโฮมเมดค่ะ รับทำตามออเดอร์ค่ะ ช่วงนี้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือ
ไปต่อกันเลยค่ะ
เป็นขนมปัง homemade นะคะทำเองน่ากินมากกล่องละ25 บาทเท่านั้น มาด้านนี้บ้างค่ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
แอบสนใจ
ไข่เค็มไข่เค็มพอกดินสอพองใบเตยค่ะ เป็นของดีอำเภอท่าวุ้งเลยนะคะ
อืม
ค่ะ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะได้มีออเดอร์เป็นของฝาก
อ๋อ กล่องเท่าไหร่
กล่องละ 50 บาทจ้ะ
อืม ไม่แพงเลยนะคะทุกคน
ไข่เค็มพอกดินสอพองใบเตย ไข่เค็มเพื่อสุขภาพนะคะ
อ๋อ
เค็มน้อย อะไรนะคะ อะไรนะคะ
อ่ะ7 วัน นับจากที่เราหมักนะหมักดินสอพองแล้วเนี่ยเราสามารถไปเป็นไข่ดาวไข่ขาวจะเค็มนิดๆแล้วไข่แดงอ่ะกำลังจะมันๆแล้วเป็นสีส้มเป็นไตเป็นตานีอะค่ะอร่อยค่ะแล้วก็15
อืม
วันถึงจะต้มได้ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมาก กล่องเท่าไหร่นะคะ
ละ50 บาทจ้ะ
กล่องละ50 บาทเท่านั้น อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกคะน้องนุช อันนี้คือตะลิงปิงค่ะ แล้วก็น้ำพริกนะคะ กล้วยตาก กล้วยตากแบบทาน
ทานง่ายค่ะหนึบหนึบหนับหนับๆแล้วก็หวานน้อยค่ะ20 บาทจ้ะ ค่ะ
ไปต่อเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไปต่อเลยค่ะ วันนี้ตลาดน่าสนใจมาก มีเหมือนมีของมาลงใหม่เพียบเลยนะคะ
ขายอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ้านสวนตามรอยพ่อค่ะ อันนี้เป็นก้อนเห็ดภูฐานค่ะ เป็นก้อนเห็ดภูฐานที่เราทำกันทำเอง สามารถที่จะเอาไปเปิดได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ก้อนละ10 บาทค่ะ
ค่ะ แล้วก็ โปรโมชั่น
โปรโมชั่นอะไรนะคะ
10 แถม 1ค่ะวันนี้
อือหือ
ค่ะ 10 ก้อนแถม 1 ก้อน
มีโปรโมชั่น
แล้วก็จะมีน้ำอ้อยสด ใช่ค่ะ เป็นน้ำอ้อยปลูกแบบอินทรีย์100%ไม่ได้ผสมน้ำตาล
อืม
ค่ะ
แบบนี้นะคะทุกคน
ก็จะมี อันนี้เป็นลาบปลาร้าค่ะ เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่ 11 ตำบลโคกตูม เป็นของน้าสาวก็เลยฝากเอามา ค่ะ กระปุกละ20 บาทค่ะ เป็นของจังหวัดเราเองนี่แหละค่ะ เป็นของตำบลโคกตูม ค่ะ ก็ขอฝากร้านบ้านสวนตามรอยพ่อด้วยนะคะ signature ก็จะมีน้ำอ้อย มีเห็ดภูฐานค่ะ แล้วก็จะมีลาบปลาร้าของดีของโคกตูมเรา ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะมากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
น้ำส้มคั้นนะคะทุกคน
เริ่มคอแห้งก็พักกินน้ำส้มคั้นสักหน่อย
น้ำส้มคั้นสดนะคะร้านนี้ มีทุกไซส์ มีหลายไซส์ให้เลือก
ต่อไป
ไปต่อค่ะมาถึง
ไปต่อกันค่ะ
นี่เลย กล้วยนะคะ <laughs> กล้วย
กล้วย สวัสดีค่ะ
กล้วยดิบ ผักสด
มีกุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยมีปลาครับ มันจะหมดแล้วนะครับ มีกล้วย นะกล้วยหอมนะครับ มีพริกแกงนะครับ มะนาว
กล้วยนี่ส่งตรงจากสวนเลยใช่ไหมคะ
มาจากสวนเลยครับสวนนี่ครับ
อื ม
ส่วนคุณมาโนด โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ ค่ะ ไปต่อกันไปต่อ
แล้วก็จะเป็นผักสดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีผักมีชะอมมีคะน้าผักหลายอย่างค่ะกล้วยด้วย นี่มาจากสวนบ่อเงินนะคะ
ก็คือเป็นผักปลอดสารพิษใช่ไหม่คะ
ใช ปลูกเองทุกอย่างค่ะ
อืม
10 บาทจ้า
ถุงละ10 บาท นี่ สดสะอาดคะน้าอะไรนะ
คะน้าหวาน จ้า
ผัด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปต่อค่ะนี่ก็ผักสดเหมือนกัน
ผักสดค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มีมะเขือยาวมีมะเขือเปอก ก็มีสลัดนะครับ
อืม
มะกาดกวางตุ้งอะไรนะครับถุงละ10 บาทนะถุงใหญ่ 20ครับผม
20 บาทค่ะทุกคน
ของเกษตรธรรมชาติ MOA ครับเราปลูกเอง ครับผม
อืม
ครับ
ทุกคนจะมั่นใจได้เลยนะคะว่าเราได้สินค้านะคะที่มาจากเกษตรกรโดยตรงนะคะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง กุ้งเต้นนี่ใช่ไหมคะ
ตรงโน้นน่ะได้ร้องเพลงไหม
<laughs>
ผมจะได้เต้นให้ลุงดู อันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
จากสวนของหลานสาวนะครับ ตอนนี้แตงโมจากสวนของน้ำหวานปกติขายน้ำอ้อยคั้นตอนนี้ อาชีพเสริม
อือหือ
แตงโม ครับพันธุ์อะไรนะน้ำหวาน พันธุ์สัญญาครับหวานเนี่ยล็อตสุดท้ายหมดแล้วมา2 อาทิตย์หมดเลยครับ
ว้า ต้องรีบมากันแล้วนะคะสินค้าเรามีจำนวนจำกัด
ครับ ครับจินตลาก็กินแล้วลองกินสัญญาครับน้องๆดาราเหมือนกันครับ
โอเค ลูกเท่าไหร่คะ30 บาทเองทุกคน
30 บาทครับเหลือล็อตเล็กนะครับ
หวานหวานช่ำๆไปต่อค่ะข้าวลุงกิ่ง
ครับสวัสดีครับผมจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ กิ่งเพชรนะครับข้าวอินทรีย์นะครับของเราก็จะมีข้าวหอมมะลิข้าวขาวหอมมะลิอินทรีย์ข้าวกข43อินทรีย์นะครับ แล้วก็จะมีข้าวกล้องดำละโวมะลิแดง กล้องกข43น้ำตาลต่ำ แล้วมีมะลิ3สีของเรานะครับแล้วก็จะมีข้าวเหนียวมาจากอีสานของเครือข่ายกข22ครับ หมดแล้วครับ
ข้าวนี่จุดเด่นข้าวอินทรีย์ก็คืออันนี้เป็นสำหรับผู้เป็นเบาหวานเหรอคะ
จุดเด่นคือของเราเหมาะสำหรับผู้ป่วยเป็นเบาหวานแล้วเราก็นำส่งโรงพยาบาลหนองม่วง
อืม
บ้านหมี่โคกสำโรงของเราจะมีเครือข่ายส่งจุดเด่นของเราคืออินทรีย์
อ๋อ
100% เราจะมี
อือหือ
ใบประกันคุณภาพของ ผ่าน
นี่เลยนะคะเป็นใบประกันคุณภาพ
ใบประกันคุณภาพ ก็คือรับรองได้ว่า จากสาธารณสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ร้านสุดท้ายของเราหอมมากหอมตั้งแต่ต้นซอย
หอมมาเลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ครับ อันนี้ก็เป็นมงคลบ้านสวนพ่อเพียงนะครับ อยู่ที่บ้านหมี่ครับ ก็ทุกอย่างนี้ก็เป็นผัก
อืม
ปลอดสารทั้งนั้นนะครับ ที่ทำมาก็นานๆ ก็มาทีเนาะ ครับปีนี้ก็ได้รับ ชนะเลิศจาก
อ๋อ
ประเทศนะไรนาส่วนผสม
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
อันนี้ปลาครับปลาครับ ก็อร่อยครับไม่มีสารเจือปนเลยครับไม่มีสารกันบูด ครับ
ปลาที่สวนค่ะปลาที่บ่อสวนค่ะ
นี่ขนุน
ครับ หวานครับขนมส่วนนี้ เขายอมรับว่าหวานหวาน
สุดยอดมาก
ชิมได้ครับชิมได้
ชิมเลย <laughs> ขออนุญาตนะคะ พิธีกรต้องชิมแล้วหนึ่ง
ครับอร่อยอร่อยครับอร่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยหอม
แต่ตัวนี้จะ คนละกลิ่นตัวนี้จะกลิ่น
อันนี้จะเป็นทองประเสริฐเนาะอันนี้ก็จะเป็นปิยมดานะครับ
เหมือนนมแมวอ่ะ
ชิมสองอย่างเลยเนาะมันจะได้รู้ว่าคนละรสชาติกันครับ
แม่ขายยังไงคะเนี่ย ขนุน ครึ่งโล40 บาทค่ะทุกคน
โลละ 80เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับของที่เมืองฮะ
โอ้
ผลไม้โบราณ
อันนี้หายากเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
200 100อันนี้โลอันนี้เรามาขายกันแบบเกษตรนะครับก็โล80 บาทเนาะครับ
อืม
แต่ถ้าขึ้นห้างก็จะนับประมาณ100 กว่าบาทถ้าลูกใหญ่ก็ประมาณ 200นะครับ
ชมพู่โบราณ ชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะ
กินแล้วจะบำรุงหัวใจนะครับเป็นผลไม้โบราณ
อืม
ครับ หายาก อันนี้ก็ฝรั่งนะฮะมันก็รสชาติดีนะกรอบ ก็ชิมได้นะ ชิม ชิม
<laughs>
กรอบนะครับกรอบ
ขอบคุณค่ะ
รสชาติดี
ก็คือน่ารักมากนะคะ ขุนให้พิธีกรอ้วนจะอ้วนแล้ววันนี้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อร่อยมากๆเลย อ่ะ พี่เบนซ์ <laughs> อร่อยไหมคะ
ยังชิมอยู่เลยค่ะ
โอเค อ่ะ ก็คือชิมอีกแล้ว ชิมทั้งวัน พอแล้วค่ะคุณป้า <laughs> เหลืออ้วนแล้วตอนนี้ โอเค วันนี้นะคะก็ เคี้ยวอยู่ <laughs> วันนี้นะคะก็คือพาทุกท่านชมตลาดเกษตรกรเรียบร้อยนะคะ ก็คือครบทุกร้านแล้ว วันนี้ก็เวลาก็ใกล้หมดลงแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อย่างไรแล้วนะคะ เราทั้งสองคนก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักษาสุขภาพในช่วงโรคระบาดแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรักษามาตรการนะคะ สวมแมสล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าอยากมาตลาดเกษตรกรนะคะ ก็แวะมาได้ที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะคะ ตลาดจะเปิดทุกๆวันศุกร์เวลาตั้งแต่ 7 โมงเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะยังไงนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่ดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ สุดท้ายนะคะ เราขอฝากเพจเรารักลพบุรีนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ เข้าไปดูนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวไปชิมไปช็อปที่ไหนในลพบุรีกันบ้าง แล้วก็ฝากอีกหนึ่งเพจนะคะ เป็นเพจตลาดเกษตรกรจังหวัดลพบุรีนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารนะว่าจะมีสินค้าเกษตรอะไรที่น่าสนใจมาบ้าง วันนี้ก็ อิ่มแล้ว <laughs> ก็วันนี้นะคะ ก็เวลาก็หมดลงแล้ว เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย